เอิ๊กพรหมพรมาตรฐานสูงจนไม่มีผู้ชายอยู่ด้วย มาตรฐานสูงจนไม่มีผู้ชายอยู่ด้วยชีวิตเอิ๊กพรหมพร สวยและรวยไม่ง้อใครอายุ ห้าสิบเอ็ด ปียังสวยออร่าไม่มีคำว่าแก่หากพูดถึงผู้ประกาศข่าวสุดสวยอย่างเอิ๊กพรหมพร หลายคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีซึ่งเจ้าตัวได้มาเปิดใจในรายการว่ายอมรับเป็นคนรักษาของเก็บของดีกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายไม่ใช่มีเงินแล้วกำเงินเดินไปซื้ออะไรก็ได้คุณต้องมีการสะสมมีโควต้าพร้อมโชว์กระเป๋าหนังจระเข้ใบที่สุดหวงมากๆหลักล้านโดนน้ำไม่ได้เพราะว่าจะด่างจะออกนอกบ้านต้องดูฟ้าฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่เอาออกไปกระเป๋าแบรนด์นี้ของตัวเองมีหลายหลักหลักสิบล้านนอกจากนี้ยังบอกว่ามีความรักสวยรักงามด้วยความเนี้ยบเอิร์กบอกว่ามีคนกล้ามาจีบแต่ไม่มีใครอยู่ด้วยอยู่ด้วยยากมาตรฐานเราสูงนี้ลดลงมาเยอะแล้วเมื่อก่อนหน้านี้หนักกว่านี้อีกเมื่อก่อนไม่มีระเบียบคือผิดตอนนี้เข้าใจมากขึ้นจริงๆเราไม่เคยบอกว่าใครจะเป็นแฟนจะบอกว่าเป็นเพื่อนทั้งหมดอย่างพี่ฝนเราก็ไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนเพื่อนกับแฟนก็ไม่ต่างกันเพื่อนลึกซึ้งกว่าแฟนอีกอยู่แล้วเข้าใจกันรับความเป็นตัวเรามากกว่าตอนนี้มีความสุขชีวิตทุกอย่างลงตัวงานตัวเองคุณแม่เมื่อก่อนอุทิศเวลาให้งานหมดตอนนี้ได้ทำในสิ่งที่อยากทำอย่างอื่นบ้างทั้งนี้เอิร์กเล่าว่าจากที่หลายๆคนเห็นว่าบุคลิกของเอิร์กนั้นดูเป็นแนวๆคนกล้าๆตรงๆเลยทำให้หลายคนคิดว่าเธอเป็นคนแรงๆหรือเป็นคนดุก็เลยไม่ค่อยเข้ามาจีบสักเท่าไหร่ก็เลยมีคอนเซปต์เรื่องของความรักเป็นของตัวเองว่าไม่ต้องรอให้ใครมาจีบถ้าเอิร์กชอบใครขอเป็นคนเลือกเองเลยออกแนวประมาณว่าถ้าให้เอิร์กเข้าไปจีบก่อนก็เสร็จหมดทุกรายส่วนสเปคผู้ชายที่เอิร์กจะเลือกเป็นแนวแบบเจ้าชายคือหน้าตาดีการศึกษาดีฐานะดีบุคลิกต้องดูเจ้าชู้นิดๆแต่ถ้าถามว่าเจอผู้ชายในสเปคไหมตอบได้เลยว่าไม่มีส่วนวิธีการแก้ของเอิร์กคือคบไปหลายๆคนก็จะได้ครบตามสเปคที่เราต้องการ